สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ขออนุญาตเอาใจสาวก JDM หน่อยครับ ข้างผมเนี่ยมันคือ Nissan Fairlady ครับ 370Z รหัส Z34 นะครับ คันนี้ความพิเศษของเขาคือเป็นตัวครบรอบ 40 ปีด้วยนะครับ รถปี 2009 ครับ จดทะเบียนปี 2012 นะครับ เป็นรถนำเข้าแบบ 32 ถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทย 100%ครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 2,199,000 บาทเท่านั้นครับ ใครอยากได้มาดูกันเลยครับ ได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็รีบนำมารีวิวนะครับ สภาพเดิมจากเจ้าของเก่านะครับ ตัวรถเนี่ยสีแดงเดิมโรงงานเลย มีการเก็บสีบ้างมาแล้วเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ ระบบไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นระบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ลักษณะของโคมไฟหน้าเนี่ยมีอาการเหลืองเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยว AB Premium เนี่ยจัดการ clean up ให้ใหม่หมดทุกอย่าง แต่ในส่วนของโคมไฟหน้าของเขานะครับ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายแตกลายงาไม่มีเลยนะครับ ทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติหมดนะครับ ตัวกันชนหน้าของเขาเป็นกันชนหน้าแบบตัว 40 ปีนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของนิสสันเนี่ยอยู่ด้านหน้าด้วย สมบูรณ์มากๆเลยนะฮะ มาดูด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ด้านข้างของเจ้า Fairlady คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กเรนะครับ เป็นล้อแม็กลายตรงรุ่นของเจ้า 370Z เลย ขอบ 19 นิ้วครับ สภาพล้อเนี่ยเราเช็คดูแล้วนะครับ ไม่คดไม่ดุ้งไม่แตกไม่ร้าว แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกของเขานะครับคาลิเปอร์เบรกเนี่ยจะทำมาเป็นแบบสีแดงจากโรงงานเลยนะครับ บ่งบอกชัดเจนว่าคันนี้เป็นตัว 40 ปีนะครับ แก้มข้างนะครับจะมีโลโก้ในส่วนของลักษณะอักษรตัว Z มาให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของหลังคาของเขานะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีความลาดเอียงลงไปแบบนี้นะครับ และช่วงล่างของเจ้า 370Z คันนี้นะครับ ได้เปลี่ยนโช้คแบบ strut ปรับเกลียวมานะครับ เป็นโช้คยี่ห้อ KW นะครับ ก็สามารถปรับความนุ่มความแข็งได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้โดยอิสระเลยนะครับ เจ้าของรถเนี่ยอยากจะให้ตัวรถเนี่ยเตี้ยลงสูงขึ้น หรือว่านุ่มหนึบมากขึ้นยังไงก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจผู้ขับเลยนะฮะต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านท้ายรถกันดีกว่าครับ ทางด้านท้ายรถนะครับไปที่โคมไฟท้ายก่อนครับ ไฟท้ายของเขานะครับจะเป็นระบบแบบ LED นะครับกึ่งในส่วนของหลอดไฟฮาโลเจนด้วย แล้วก็ในส่วนโคมไฟท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยเสียหายเลย ระบบไฟท้ายทำงานได้ครบนะครับสัญลักษณ์ Fairlady Z นะครับอยู่ครบตัว Y หายไปเดี๋ยวเราหาให้นะครับรวมถึงแผ่นเพจที่บอกว่าคันนี้เป็นตัว 40 ปี Anniversary มาครบเลยนะครับโลโก้นิสสันอยู่ครบนะครับปลายท่อ ของเขาเป็นปลายท่อแบบไทเทเนียมให้เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดันเลยนะครับแต่ไม่ดังจนเกินไปขับเนี่ยสบายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายตรงรุ่นของเขานะฮะเรามาดูในส่วนของตูดเป็ดหลังนะครับตูดเป็ดหลังคันนี้นะครับเป็นตูดเป็ดนะครับตรงรุ่นของเจ้า 40 ปีเลยนะครับแล้วก็เดิมๆโรงงานใครที่หา 370Z อยากได้เดิมๆขับนะครับคันนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายครับฝาท้ายของเขาเวลาเปิดนะครับกดจากตรงนี้นะครับเปิดมาแล้วนะครับอย่างแรกนะครับที่บอกเลยว่าตัวโช้คฝาท้ายเนี่ยรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับตัวโช้คไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนโช้คให้นะฮะก็เพิ่งได้รถมาแบบนี้เลยสังเกตครับฝาท้ายเนี่ยไม่ได้มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านหลังเนี่ยสามารถใส่ของได้จำนวนหนึ่งแล้วกันนะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับจะเป็นใบกลางถึงใบเล็กคู่สามีภรรยานะครับแฟนกันนะครับก็สามารถใส่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยรวมในใบเดียวได้สามารถวางไว้ได้นะครับแล้วด้านในอีกหน่อยนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีในส่วนของค้ำหลังมาให้นะครับเป็นค้ำหลังเดิมโรงงานเลยนะครับบอดี้สวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเรารับประกันนะครับรถทุกคันจาก AB Premium นะฮะ ดูแลตรวจสอบผ่านระบบ QC มาแบบเรียบร้อยนะครับมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูความสวยทางด้านในของเจ้า 370Z คันนี้ตามไปดูครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า 370Z ตัวครบรอบ 40 ปีนะครับลักษณะกุญแจจะเป็นแบบนี้ทรงรีนะครับเราสามารถเสียบนะครับตัวกุญแจไปทางด้านขวานะครับเหยียบเบรกครับกดพุชสตาร์ทได้เลย โอเคตัวรถสตาร์ทมาแล้วนะครับเสียงท่อเนี่ยกระหึ่มพอสมควรเลยนะครับขับเนี่ยสนุกแน่นอนนะฮะมาดูในส่วนของภายในครับภายในของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ หนังสีแดงนะครับเดินด้ายสีดำรวมถึงตัวเบาะเขาด้วยนะครับที่เป็นลักษณะแบบสีแดงเดิมโรงงานนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปั๊มนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักพิงของเขาที่บ่งบอกว่าคันนี้เป็นรุ่น 40 ปีนะครับมีมาให้แล้วก็ตัวเบาะของเขาเองนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักพิงนะครับหรือตัวเลื่อนเบาะต่างๆนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับทำงานเป็นปกติหมดทุกอย่างแผงประตูครับจะเป็นในส่วนของปุ่มนะครับเปิดออโต้ทั้ง2บานปลดล็อกล็อกรถปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้หมดนะครับช่องแอร์มีให้1ช่องขวาและซ้ายนะครับตัวพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัยที่มี paddle shift อยู่ด้านหลังด้วยสามารถ shift up shift down เปลี่ยนเกียร์ได้จากตัว paddle shift นี้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเกียร์7 speed อัตโนมัติของเจ้านิสสันตัวหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะครับแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับด้านขวาก็จะเป็นส่วนของความเร็วนะครับไปได้ถึง 280 กิโลเมตรนะครับตรงกลางก็จะเป็นส่วนของวัดรอบต่างๆด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันตัวรถนะครับบอกในส่วนของ ความร้อนแล้วก็ในส่วนของเกณฑ์น้ำมันต่างๆมาดูในส่วนของตรงกลางกันบ้างครับคอนโซลกลางเนี่ยจะมีในส่วนของเกวัตด้วยกันถึง3ช่องก็จะมีในส่วนของความร้อนนะครับแล้วก็วัดค่าแบตเตอรี่ต่างๆรวมถึงนาฬิกาจากนิสสันมาให้ด้วยนะครับตรงกลางอีกหน่อยด้านล่างครับตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวจอมัลติมีเดียที่เจ้าของเก่าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นของแบบ Alpine นะครับก็สามารถ เป็น Navigation ด้วยนะครับสามารถเดินทางได้นะครับผ่านตัวจอนี้นะครับระบบเครื่องเสียงของเจ้า 40 ปีคันนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงของ Bose นะครับก็ให้ซุ้มเสียงที่น่าฟังนะครับพอเพียงแน่นอนในการขับขี่รถคันนี้นะครับระบบแอร์ครับเป็นระบบแอร์โซนเดียวนะครับมีแอร์แบบ auto มาให้เรียบร้อย สามารถปรับอุณหภูมิได้จากการหมุนนะครับปรับทิศทางลมได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ในส่วนของ หัวเกียร์ของเขาจะหุ้มหนังนะครับเดิมโรงงานเป็นหนังลักษณะสีดำแบบนี้ มีโหมด snow นะครับมาให้ด้วยนะครับกันลื่นไถลต่างๆนะครับไฟฉุกเฉินต่างๆ อยู่ตรงหัวเกียร์ ตัวเกียร์ของเขานะครับก็สามารถเล่นเกียร์ได้ด้วยนะครับผ่านการ shift up shift down จากหัวเกียร์แบบนี้ ใครไม่ถนัดก็สามารถใช้ paddle shift นะครับเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะครับเบรกมืออยู่ตรงกลางครับตรงนี้นะครับก็จับถนัดมือมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเบาะอุ่นมาให้ด้วยนะครับทั้งคนขับและคนนั่งมี option ตรงนี้มาให้ครบเลยนะครับเก๊ะกลางอีกนิดนึงครับเก๊ะกลางก็จะมีในส่วนของ power outlet มาให้ 1 ช่องสามารถนะครับชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับสภาพเก๊ะกลางก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะฮะมาครับสุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า 370Z คันนี้ตามไปดูครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้า 370Z คันนี้นะครับ เปิดมานะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า 370Z Fairlady คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ V6 ครับ 3.7 ลิตรนะครับ หรือ 3,700 ซีซีนะครับ เทอร์โบคู่ ให้พละกำลังแรงม้าเนี่ยราวๆ 328 แรงม้านะครับ ก็รับรองนะครับ ขับสนุกแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ทำงานนิ่งเรียบดีมากเลยนะครับ นิ่งมากนะครับ นิ่งมากๆเลยนะครับ ระบบความร้อนท่อยางต่างๆ ทุกอย่างเราเช็คแล้วนะครับ ว่าคันนี้สมบูรณ์เลย ไม่มีอาการของน้ำมันเครื่องซึมรั่วต่างๆนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ รับประกันอยู่แล้วนะครับ คานบนคานล่างเดิมโรงงานครับ ไม่มีร่องรอยการเชื่อมการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกันโครงสร้างสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ตัวน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับ สีเดิมโรงงานเลยแห้งๆเลยนะครับ เม็ดอาร์ครอยดอทก็สวยนะครับ คมชัดหมดทุกอย่าง ก็สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ JDM ไว้ในโรงรถสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นตัว 40 ปีครับ Nissan Fairlady Z ครับ รหัส Z34 370Z คันนี้เป็นตัวครบรอบ 40 ปีด้วย ได้สีแดงเดิมโรงงาน เป็นรถนำเข้าแบบ 32 นะครับ รถปี 2009 ครับ จดทะเบียนปี 2012 ราคาผมเปิดไว้ที่ 2,199,000 เท่านั้นครับ 2,199,000 บาทเท่านั้นครับ โทรมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะฮะ 095 000 5555 095 000 5555 และช่องทางทางออนไลน์ครับ Facebook YouTube รวมถึง TikTok กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB Premium ด้วยนะฮะ ใครที่สนใจจะมาดูตัวจริง อยู่เส้นกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น มาไม่ถูกโทรมาได้เลย วันนี้ผมลาไปก่อนเจ้า JDM คันนี้จะเป็นของใครคอยติดตามดูกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.